ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด ผมต่อสายตรงไปที่ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะครับดร.สาธิต ปิตุเตชะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่กระทรวงต้องรักษาการรัฐมนตรีด้วยนะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีผมเพิ่งคุยกับท่านเมื่อสักครู่ต้องกักตัว14วันอยู่ที่บ้านนะครับ
เป็น เรียกเป็นสปิริตครับ
สเปริตนะ
เพราะว่ามีความ
อืม
สัมผัสสูง
จะ
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ครับครับคุณสาธิตก็ไปขึ้นขึ้นลงลงระยองไปหลายจุดนี่ต้องเช็คหรือยังสวอปหรือยังครับ
ผมสวอปล่าสุดเมื่อวันที่ 23 ครับตอนนั้นไป
เออเหรอ
เข้าเฝ้าสมเด็จ
เออฮะ
พระเทพรัตน์ครับ
เออฮะ
แต่ว่าหลังจากนั้นที่ลงพื้นที่ก็ ป้องกันเต็มที่ครับแล้วก็พยายามไม่สัมผัสแล้วก็อยู่เว้นระยะ
ต้องดูแล
ล้างมือบ่อยๆครับ
ใช่ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอธิบดีหลายท่านที่ไปลงพื้นที่กับท่านรัฐมนตรีอนุทินเมื่อวานนี้ก็ ต้องกักตัวเหมือนกันมั้งใช่ไหมต้องระวังดูแลเหมือนกันมั้ง ใช่ไหม
แต่ว่ามีเรื่องแปลกนะครับ
ครับ
ก็มีข้อมูลว่า หน้าห้องท่านผู้ว่ากับภรรยาก็ไม่บวกนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เออต้องตรวจมากกว่าหนึ่งครั้งมั้งแต่ละท่านใช่ไหม
ก็แล้วแต่กรณีครับ แน่นอนครับแน่นอนนะต้องตรวจ
อืมอืม
แล้วแต่ว่า ตรวจวันไหนแล้วก็มีความเสี่ยงวันไหนอย่างเช่นท่านรองนายกเนี่ย
ครับ
ก็ เพิ่งสมมติว่าได้รับเชื้อก็เมื่อวานตรวจวันนี้ก็อาจจะยังไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไป 3-4 วันต้องมาตรวจใหม่
ต้องอีกหลายวันใช่ต้องเช็ค
ถ้าได้รับเชื้อนะครับ
ถ้าได้รับเชื้อใช่ครับวันนี้ตัวเลขเพิ่มเนี่ยที่ระยองจังหวัดของคุณสาธิตเพิ่มมา42มั้งนะครับชลบุรีเพิ่มมา24นนทบุรีราชบุรีบวก9จันทบุรีบวก3ตัวเลขมันยังเพิ่มขึ้นอยู่นะ คุณสาธิต
ก็ในจังหวัดที่ไม่ได้เป็นจังหวัด
อืม
ติดจังหวัดควบคุมแล้วก็
อืม
จังหวัดที่มีคลัสเตอร์
อืม
อื่นและเป็นวงขยายวงไปเนี่ยก็จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นครับ
ครับอืม
แต่ในขณะเดียวกันที่ผมประชุมล่าสุดเมื่อเย็นกับทางในทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็
ครับ
สมุทรสาครน่าจะ เหมือนดีขึ้นกันฮะมีดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
จำเป็นต้องขยายให้คนป่วยเนี่ยไปนอกจังหวัด ถ้าเราตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมา 300-400 เตียง 400-500 เตียง จะพอไหมหรือว่าสมุทรสาครต้องวางแผนเผื่อไว้แล้ว
คือตัวสมุทรสาครเขาวางแผนเป็นระบบอย่างนี้ครับโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราใช้
อืม
ผู้ป่วยที่เป็นต่างด้าว
ครับ
ที่ไม่มีอาการนะครับซึ่งก็มีจำนวนมากพอสมควร
ครับ ครับอืม
ส่วนผู้ป่วยที่เป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงพยาบาล
อ่าอืม
แล้วก็ ผู้ป่วยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะกระจายตัวอยู่ในเขต5เขตสาธารณสุขที่5ก็คือจังหวัดใกล้ๆ
ครับ
สมุทรสงครามเป็นตอนนี้เราตั้งสมุทรสงครามเป็นศูนย์กระจาย
อ๋อเป็นศูนย์กระจายสู้สงครามนะเออ
ใช่ครับ
อืม
ไปยัง นครปฐมราชบุรี
อืม
แล้วจังหวัดใกล้เคียงในเขต5แต่ว่าพอมันเต็ม
อืม
เพชรบุรีแต่ถ้ามันเต็มในโซนนี้ถ้าจะไปไกลกว่านี้
อืม
ก็มีการวางแผนว่าเราน่าจะ refer คนไข้ที่อาการไม่หนักเนี่ยไปที่ไม่หนักมากหรือว่า ปานกลางอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วพอมีอาการเบาบางลงก็อาจจะย้ายมาที่
อืม
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตที่เขาเคยทำมาแล้ว
อ่า อ๋อใช่ธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งก็จะเปิดวอร์ดสำหรับผู้ป่วยประเภทนี้ประมาณวอร์ดเล็กๆก่อน30กว่าเตียงก่อนแต่มันมีวอร์ดใหญ่ที่เคยทำมาแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม อ่า
350กว่าเตียง
อืมครับ
ซึ่งนี่ก็จะรอกรณีที่ถ้ามีคนไข้มากขึ้นครับ
อืม อืมครับที่ระยองจังหวัดที่ คุณสาธิตลงไปดูเมื่อวานแล้วก็จังหวัดที่แถลงข่าวร่วมกับท่าน ผู้ว่าด้วยมีเสียชีวิตหนึ่งคนใช่ไหมครับเกิดจากโควิดหรือว่ามันมีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นด้วย
ต้องไล่อย่างนี้ครับเขามาตรวจนะครับเอง
อืม อืม
walk in มาตรวจแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานอยู่ ที่สถานที่ที่เป็นบ่อนนะครับแล้วก็
อืม
พอตรวจพบก็เชื้อ เป็นบวกนะครับเป็นบวกที่โรงพยาบาล
ครับ อืม
นี่เขาก็บอกว่าเขาขอไปทำธุระที่บ้านแล้วก็จะกลับมาแอดมิด
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรให้กลับไป
อืม ครับ
แต่ก็เห็นว่าเขาแข็งแรงดี
อืม
ทางโรงพยาบาลรายงานนะครับว่าเขาแข็งแรงดี
ครับอืม
เขาก็กลับไปพอวันนี้ครับ
อืม
เขาก็ มีอาการ แล้วก็แน่นหน้าอกก็เลย
อืม
นั่งรถซาเล้งมาเองนะครับที่โรงพยาบาล
อ๋ออ๋อน่ะ
แต่พอมาถึงก็ เหมือนกับช็อกแล้วก็พยายาม
อืม อืม
ทางโรงพยาบาลก็พยายามกู้ชีวิตนะครับทำ CPR แต่ว่าก็ไม่ฟื้นครับแต่ว่าตรวจสอบแล้วก็
อืม
เป็นถึงแม้อายุไม่มากแต่ว่าเขามีโรคประจำตัวคือเบาหวานกับโรคหัวใจ
อืม
นะครับก็เลย
อืม
เดี๋ยวเราจะส่งไปให้แพทย์ชันสูตรแต่ว่า สาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องรอแพทย์ชันสูตร
ครับ
ที่จะลงความเห็นว่าเสียชีวิตเพราะเรื่องอะไรแต่ว่าก็เป็น
อืม
ผู้ป่วยโควิดครับ
อืมใช่ ก็เป็นคนที่61นะเพราะว่าในช่วง2-3อาทิตย์ถึงที่ผ่านมาถึงแม้จะมีจำนวนคนติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ผู้เสียชีวิตก็มีน้อยนี่เป็นคนแรกมั้งในช่วง การแพร่ระลอกใหม่ครั้งนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้น
ถูกต้องเลยครับเป็นความโชคร้ายครับเพราะว่าเรา60อยู่นานมากครับ
ครับ ใช่
แล้วเราส่วนใหญ่ขณะนี้ไม่ค่อยมีอาการหนักนะครับ
อืมอืมอืม
อาการหนักที่เป็นรายแรกที่ส่งมาที่ศิริราชเนี่ยอาจารย์นิติพัฒน์ก็รักษาแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ดีแล้ว
อืมอืม อืม อืม
ก็จะเหลือ ที่อายุ70กว่าที่แม่สอดที่ยัง
อืม ครับ
ก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ตอนแรกก็ดูว่าอาการหนักแต่ก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ก็มาอันนี้มาเสียชีวิตโดย
อืม ครับ อืมอืม อืม อืม
เฉียบพลัน
ครับครับ
โชคร้าย
อืมใช่ที่ระยองมีเรื่องบ่อนที่คุณสาธิตขึ้น
ครับ
Facebook บอกว่าจะต้องพูดเพราะอัดอั้นตันใจบ่อนระยองมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันมีจริงหรือไม่แล้วมันเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่ไม่ควรจะเกิด ไปค้นข้อมูลแล้วยังครับว่าบ่อนมีระยองตำรวจบอกไม่มีแต่ว่าวันนี้ ก็ถูกย้ายใช่ไหมครับนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันเป็นยังไงเรื่องบ่อน
ก็จากการสอบสวนโรคมันก็มีความชัดเจนนะครับว่าผู้ที่มาให้
อืม
คือต้องลำดับนี้ครับว่าผู้ติดเชื้อคนแรกคนที่สองเนี่ย
ครับ อืม
เขามาพอเราพบเนี่ยเราก็สอบสวนโรคก็ไม่มีข้อมูล
อืม
เรามีแต่ไทม์ไลน์ปกติ
ครับ
นะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามันมี พอ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งก็คือพอชื่อเขาหลุดไป
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าชื่อหลุดไปได้ยังไงนะครับปกติเนี่ยการทำไทม์ไลน์จะไม่มีชื่อผู้ป่วยเพราะเป็น
เออ เออ อืม
เรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ
ครับ
ทีนี้พอรู้ว่ามีชื่อนี้ป่วยเนี่ย
อืม
คนก็รู้ว่าไปอยู่หรือเกี่ยวข้องกับบ่อน
อืม กับบอล
ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็มีคนตกใจว่ากลัวจะเป็นโควิดก็ walk in เข้ามาที่โรงพยาบาล
อืมอืม
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่เล่นการพนันที่เรียกว่าบ่อนอันนี้ครับ
อืม
ก็หลายคนก็มาให้ข้อมูลซึ่งตรงกันว่า
อืม
มีการเปิดบ่อนการพนันที่เล่นกันมีคนมาเล่นครั้งละจำนวนมากๆก็ข้อมูลก็เริ่มปะติดปะต่อแล้วก็การสอบสวนเริ่มก็สอบสวนโรคก็เริ่มที่จะ
อืมอืม อืม
ทำงานเพื่อไล่ให้ทันกับ กรณีที่มันกระจายตัวไปได้พอสมควรแล้วนี่เป็นสาเหตุสำคัญที
อื่ ม
ทำให้เคสมันพุ่งขึ้นเนื่องจากว่าเราสอบสวนโรคตั้งแต่แรกเราไม่ได้ข้อเท็จจริงครับ
ใช่ อืมครับ ฉะนั้นบ่อนที่ว่าเนี่ยเราก็รู้แล้วก็เราก็ถามไปที่ตำรวจตำรวจบอกไม่มีไปค้นก็บอกเป็นโกดังเฉยๆเนี่ยทาง คุณสาธิตจะต้องทำยังไงเพราะว่า <laughs> มันเป็นที่เกิดเหตุของโรคระบาดครั้งนี้ที่ระยอง และดูเหมือนนะท่านประธานหอการค้าที่นั่นก็ออกมาชัดเจนคุณนพดลบอกมันใครๆก็รู้นอกจากตำรวจกับเสาไฟฟ้ามั้งที่พูดไม่ได้อะไรทำนองนั้น
ผมคิดว่าคงไม่ต้องพูดแล้วครับมีหรือบ่อนมีหรือไม่มีเพราะว่า
อืม
มันเป็นความจริงที่ทุกคนรู้หมดแล้วครับมีคนเพียงบางคนที่ไม่รู้ครับ
อืม อืม เอออืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกัน
อืมอืม
ครับเพราะว่ามันมีความชัดเจนเรามีข้อมูลในแง่ของการสอบสวนโรคของ ผู้ที่เขาอยู่ในสถานที่นั้น
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่คนสองคนนะครับเป็นหลายสิบคนหลักร้อยคน
อืม หลักร้อยเลยนะอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วครับซึ่งผมเข้าใจว่าทาง
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ส่งเจรตำรวจเข้ามาแล้วก็เขาก็ประสานมาอย่างผมก็บอกว่า
อืม
ก็ถ้าไปสอบก็ยินดีเลยครับและพร้อม
อืม
ทาง เจ้าหน้าที่ที่สอบสวนโรคก็จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงว่าเขา
อืม
รับข้อมูลอะไรมาจากผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ในบ่อนการพนันนี้บ้าง
อืมครับที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้และเมื่อวานนี่ สามารถโยงไปถึงบ่อนได้หมดเลยใช่ไหมหรือว่ามีที่มาที่อื่น
ประมาณ โยงได้เกือบหมดนะครับโยงได้เกือบหมดเป็น
อืมอืม
กรมควบคุมโรคก็ของกระทรวงสาธารณสุขก็ตั้งของสมุทรสาครเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ของสมุทรสาคร
ครับ
แต่ของที่ระยองเราตั้งคลัสเตอร์ว่าบ่อนที่ระยอง
ครับ
เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด
ครับ
คนที่เสียชีวิตนี่ก็ทำงานเป็นพนักงานโบกรถอยู่ที่บ่อน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีแรงงานต่างด้าว
ครับอืม
ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่พูดถึงเนี่ย
ครับ
มันจะเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ที่เป็น
อืม
แรงงานต่างด้าวกัมพูชา
อ๋อ
ที่มาจากบ่อนที่ปอยเปต
อืมอืม
ซึ่งมันจะต้องเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่า
อืม
ผมเข้าใจว่า
อืม
แรงงานต่างด้าวที่มาทำงาน ในบ่อนการพนันเนี่ย
ครับ
อาจจะมีการเวียนไปหลายๆบ่อนที่เป็น หลายเจ้าของหรือเจ้าของเดียวกันเพราะฉะนั้นผมก็เตือนไปจากกรมควบคุมโรคว่า
อืม ครับ
ในส่วนนี้เราไว้ใจไม่ได้จำเป็นที่ต้องสอบสวนโรคให้ได้ข้อเท็จจริงและเพื่อที่จะตักเตือนเพื่อจะไป
อืม ตัว
สอบเชิงรุกหรือไปดำเนินการที่จะป้องกันไว้ก่อน
อืมอืมฉะนั้นที่มาจากบ่อน ที่ระยอง กับที่มาจากสมุทรสาครนี่คนละต้นตอเลยใช่ไหมมันไม่ได้โยงกันใช่ไหม
คนละต้นต่อเลยครับเนี่ยมันจะโยงว่าจากสมุทรสาครเนี่ยอนุมานได้ว่ามาจากแรงงานต่างด้าวที่มาจากพม่า
คน อืมอืมอืมใช่อืมใช่
ถูกไหมครับ เพราะว่าช่วงเวลานั้นจากแม่สอดหรือว่าทางท่าขี้เหล็กก็ดีมันมีข้อมูลหลุดรอดมาได้
ใช่ใช่
แต่ว่าในส่วนนี้
ของระยอง
มันน่าจะมาคลัสเตอร์เป็นของแรงงานต่างด้าวที่เป็นกัมพูชา
อ่าซึ่งมาจากบ่อนตรงชายแดนกัมพูชา
ใช่ครับก็จะเป็นสองช่องทางธรรมชาติแต่ว่าคนละประเทศเพื่อนบ้านกัน
อืม เออ
ซึ่งเราก็มีความเฝ้าระวังกันมาตลอด
อืมอืมอืมครับที่ระยองคุณสาธิตลงไปแล้วเมื่อวานนี้แถลงกับผู้ว่าแล้วไปเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะมีมาตรการอะไรเพื่อที่จะสกัดเพราะว่าวันนี้ก็ยังเพิ่มอยู่ และมี สัญญาณอะไรที่จะบอกว่าเราจะควบคุมเอาไว้ได้ไหมครับ
ขณะนี้ ผมก็ทำงานร่วมกับทางผู้ว่ากับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัด
อืม อืม
แล้วก็เห็นตรงกันว่าต้องออกมาตรการแรงซึ่งก็มีผลบังคับใช้แล้ว
ครับ
ในการที่จะไม่ให้คนเดินทาง
อืม
คือใช้ยาแรงเพื่อป้องกันไม่ให้คนพบปะกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกคลิปสั้นๆว่า
อืม อืม
ผมอยากจะ รณรงค์ขอให้คนอยู่บ้าน
ครับอ๋ออืม
เพราะว่าตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะได้หยุดยุติการพบปะของการถ้าคนไม่เจอกันก็ไม่แพร่ระบาดภายใต้มาตรการที่ป้องกันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะให้การสอบสวนโรค
อืมอืม อืม อืม อืม
ซึ่งทีมสอบสวนโรคก็ลงไปช่วยระยองเต็มที่แล้วเพราะนั้น
ครับ
การสอบสวนเพื่อไปตะครุบผู้ติดเชื้อ
อืมอืม
นะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมือมากแล้วเดิมเนี่ย
อืม
พอเราไม่ได้รับความร่วมมือเราช้ากว่าโรค
ครับ
มันเดินหน้าไปไกลเราตามหลังอยู่
ครับ ครับ
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าโดยระบบเนี่ยถ้าทุกคนให้ความร่วมมือเนี่ยเราจะตามทันในที่สุดเราจึงขอเวลาประมาณสัก7
อืม อืม
วันเพื่อที่จะไล่ตามในพื้นฐานของมาตรการแรงเพื่อปิดกั้นการมาเจอกันของผู้คนนะครับแล้วก็ตามไล่สอบสวนและตะครุบในข้อเท็จจริงที่ถ้าได้ครบ
ครับ อืม
100% เราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถจัดการและ ควบคุมผู้ที่ติดเชื้อได้ทั้งหมดแต่วันนี้ก็ยังมีความชุลมุนอยู่
มาตรการแรงที่ว่านี่จะถึงขั้นล็อกดาวน์จังหวัดทั้งจังหวัดไหม ถ้าจำเป็น
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงเพราะว่า
ยังไม่ถึง
ประกาศไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็เพียงแต่ว่าเฉพาะเขตอำเภอเมืองนะครับ
อืมอืมอำเภอเมือง
เพราะว่าผู้ติดเชื้อมันกระจายอยู่เฉพาะเขตอำเภอเมืองเท่านั้น
ครับครับ
แล้วเราก็เฉพาะในเขตอำเภออื่นเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรยกเว้นสถานบันเทิง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้คือเรา คือสบคใหญ่ก็
อืม
เดินนโยบายที่เราจะไป แบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมพื้นที่ควบคุมพิเศษนะครับหรือพื้นที่ที่
ใช่
อยู่ติดพื้นที่ควบคุม
ใช่
เพื่อที่จะได้ไม่กระทบกับระบบเศรษฐกิจมากนักเช่นกันระยองเราก็เดินตาม
ครับ ครับ
นโยบายของสบคใหญ่คือว่าพอเราพบผู้ติดเชื้อในโซนเขตอำเภอเมือง
อืม อืมอืม
เราก็พื้นที่สีแดงก็คือเป็นพื้นที่อำเภอเมืองนะครับแล้วเราก็
ครับ ครับ
ใช้มาตรการแรงเฉพาะในอำเภอเมืองแต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับเราใช้มาตรการแรงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกประชาชน
อืม อืม ใช่
วันนี้พอมันมีเคสมากขึ้นเนี่ยผมมั่นใจว่าประชาชนก็มีการหวั่นวิตกแล้วเราก็ให้สัญญาณว่าผมก็ส่งสัญญาณมาตลอดว่า
อืม อืม อืม
เราจะต้อง เราไม่ได้ส่งสัญญาณว่าคุมอยู่แต่เราบอกว่าอาการมันหนักหนาสาหัส
ครับ
ครับต้องให้ทุกคนให้ความร่วมมือกันนะครับแล้วก็
อืม
ทุกคนต้องป้องกันตัวเองและต้องให้ข้อมูลที่แท้จริงกับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะเพราะเราเดินตามนโยบายนี้ผมเชื่อว่าเรามีประสบการณ์ครั้งที่แล้วว่าเราทำแล้วสำเร็จ
ครับ ครับ อืม อืมครับก็มีคน เสนอว่าควรจะงดให้คนระยองออกนอกจังหวัดเพราะตอนนี้ก็ไปแพร่ที่เมืองจันทร์แล้ว <laughs> เขาบอกที่เมืองจันทร์เนี่ยวันนี้ที่เจอ3 ราย มาจากระยองเขาบอกเออไอ้ตรงมาก
มีที่เชียงใหม่ผมได้รับทราบข้อมูลนะครับมีที่เชียงใหม่ด้วยก็
เชียงใหม่ด้วย เอออืม
เรา ก็เดี๋ยววันสองวันนี้ครับว่า
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
อืม
ก็เดี๋ยวจะดูว่า จะมีมาตรการอย่างไรนะครับเดิมก็คุยกันอยู่ว่า
อืม อืมอืม อืม
ถ้าตัวเลขสูงขึ้นแล้วมันกระจายตัวขึ้นแล้วก็มีข้อมูลแบบนี้ที่เข้ามา
ครับ อืมอืม
เดี๋ยวผมก็จะหารือท่านผู้ว่าอีกทีว่าเรา
อืมอืม
มีนโยบายกันอยู่แล้วนะครับว่าเราจะพยายามควบคุมไม่ได้แล้วก็ไม่ให้คือขอความร่วมมือว่า
ใช่ อืม
อย่าเพิ่งไประยองเราขอจัดการของเราบ้านเราก่อนแล้วเราก็จะล้างบ้านให้สะอาดก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราทำเสร็จแล้วค่อยมา
อืมอืม
นะครับเราก็จะพูดคุยกันให้มากขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับทางภาคผู้ประกอบการว่าเขาจะ
ครับ อืม
ถ้าเขาเห็นด้วยกับเราเราก็พร้อมจะทำทันทีครับ
ครับทางด้านเอก
ซึ่งที่ระยองก็คุยชัดเจนว่าเราเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่แต่แง่เอกชนหอการค้าที่นั่นก็คงเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจด้วย คุณสาธิตไปคุยกันทั้งฝั่งทางด้านหอการค้าว่าเออตอนเนี้ยมันก็จะกระทบเหมือนกับคราวแรกคราวแรกอาจจะเบากว่าคราวนี้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับผลเศรษฐกิจต่อระยองเนี่ย
ใช่ครับ ข่าวแรกทำไมนะครับคุณสุทธิชัยครับ
คราวแรกเนี่ยที่มี รู้สึกทหารเนี่ยจำไหมทหารอียิปต์เนี่ยนะเดินมาตอนนั้นก็เศรษฐกิจระยองก็โดนไประยะหนึ่งคนก็เลิกไปเที่ยวเลิกจองโรงแรมต่างๆคราวนี้หนักกว่าไหม
ทหารที่อยู่ เริ่มหนั
อืม
กเท่ากันแล้วแล้วก็น่าจะหนักกว่าด้วยสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อแต่ว่า
อืม อืม
ผมก็เรียนคุณสุทธิชัยว่า
อืม
เราเข้าใจนะครับว่าในแง่ของความเชื่อมั่นของคนที่บริโภคข้อมูลเนี่ย
ครับ อืม
เราจะบอกยังไงวันนี้เนี่ยมันอาจจะฟื้นยาก
ครับ
มันจะต้องบอกให้เขาเชื่อมั่นภายใต้ตัวเลขที่มันค่อยๆลดลง
อืมอืม
นะครับแล้วก็เขาต้องเชื่อมั่นในตัวเขาเองแต่ว่าข้อมูลของเราต้องเป็นข้อมูลที่เขาเชื่อว่าถ้ามันปลอดภัยแล้วเขาถึงจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ใช่
เราก็บอกผู้ประกอบการของเราว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
อืมอืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราตรวจสอบดูเนี่ยเรามั่นใจว่าเราเอาอยู่เพราะว่า
อืม
ที่ผมไปดูการสอบสวนโรคพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เห็นวิดีโอต่างๆเนี่ย
ครับ
มั่นใจว่าเราจัดการได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราสอบสวนโรคไล่หลังเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันจึงต้องมีผลกระทบในระยะยาวมากกว่าเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีผลกระทบไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม ใช่
ครับแต่อย่างไรก็ตามให้ก็ทำใจไว้ก่อน
ครับ
แล้วเราก็จะไม่พึ่งพาใครนะครับวันนี้ทาง
อืม
หอการค้าเขาก็มีแนวคิดของเขาเองว่า
อืมอืม
เขาจะร่วมกันรักระยองและเกาะระยองก็คือว่า
อืม
จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่ยังไม่ขอความช่วยเหลือจากใครก็คือว่าคนที่มี
ครับ อืม
เป็นเจ้าของตลาดหรือเป็นเจ้าของห้องเช่าที่เก็บค่าเช่าอยู่ก็ควรที่จะลดราคา
อืม อ่าฮะอืม
นะครับบริษัทใหญ่ก็ควรซื้อของบริษัทเล็ก
ครับอ่าฮะ
ร้านค้าต่างๆก็ช่วยอุดหนุนกันเองก่อนแล้วก็
อืม
เดินหน้าทำงานให้ความร่วมมือไปพร้อมกันในการที่จะทำให้ตัวเลขมันลดลงทำให้เสร็จเจ็บแต่จบโดยเร็ว
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้แต่ผลกระทบแน่นอนที่สุด
อืม ครับ
ว่าการช่วยกันเองก็อาจจะลดได้
อืม
แต่ว่า ถารัฐในอนาคตรัฐเห็นว่าเราทำและเป็นโมเดลสำหรับจังหวัดอื่นและพร้อมที่รัฐจะมาช่วยก็เป็นเรื่องที่เราหวังว่าในอนาคต
อื้ม ครับ อืม อืม
รัฐจะเข้ามาเยียวยาแต่ว่ามันคงเยียวยาจังหวัดเดียวไม่ได้ก็ต้องเป็นแล้วแต่พื้นที่ที่เกิดโรคระบาด
ครับ ครับ เพราะว่ามองดูแล้วจังหวัดที่ติดกันเนี่ยก็จะต้องคุยพร้อมกันด้วยเพราะว่า ไอ้ไวรัสตัวนี้มันไม่รู้ว่าจังหวัดแบ่งเขตอยู่ตรงไหนนี่ <laughs> มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ออกจากจังหวัดระยองเพราะว่ามันอยู่ในเขตระยองนี่ดังนั้นแม้กระทั่งเมื่อสักครู่บอกว่าเราจะมาตรการแรงในตัวอำเภอเมืองเท่านั้นน่ะแต่ว่าในทางปฏิบัติมันคงยากว่าอำเภอเมืองติดกับอำเภออื่นๆเนี่ยนะ คนไปมาหาสู่กันเนี่ยก็เราจะไม่สามารถจะบล็อกไม่ให้เขาเดินทางได้ ดังนั้นมันก็ต้องเป็นเรื่องของทั้งจังหวัดนั่นแหละเพียงแต่ว่ามาตรการในแต่ละอำเภออาจจะมีความเข้มข้นต่างกันแต่มันก็ต้องดูทั้งจังหวัดและทั้งจังหวัดก็ต้องดูจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับทั้งหมดก็เป็นไปตามที่คุณสุทธิชัยพูดเลยครับเพียงแต่ว่าเราประเมินอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแต่ว่า
อืม อืม
เรายังคิดว่าการไปมาหาสู่ในแต่ละอำเภอเราปิดกั้นยากแต่อย่างน้อยที่สุดเรามีการเฝ้าระวังเข้มข้น
อ่า ครับ
ในแต่ละพื้นที่ว่า
อืม
ในส่วนของจังหวัดและก็อำเภอที่จะต้องมีมาตรการที่ต้องดูเฝ้าระวังว่ามีบุคคลที่มีความเสี่ยงเข้าไปในพื้นที่หรือไม่อย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีการควบคุมกักกันครับ
อืมอืม
ก็รวมทั้งนอกจังหวัดด้วยเพราะนั้นตามมาตรการแรกที่เราทำเนี่ยเราทำเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
และวันนี้เพิ่งบังคับใช้เพราะนั้นก็เราขอดูสถานการณ์แล้วก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเดี๋ยวจะหารือกับท่านผู้ว่าอีกทีว่าถ้ามันจำเป็น
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าผู้ประกอบการเห็นตรงกับเราว่าไม่เดือดร้อนแล้วก็ทำใจได้
อืม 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 ครับ
ในช่วงเวลาสั้นๆเราก็จะดำเนินการเพื่อให้มัน
อืม
มีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับเพราะว่าชลบุรีเนี่ยซึ่งติดกันเนี่ยก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นแต่ในชลบุรีระยองคงจะต้องคุยกันใช่ไหมเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยผู้คนไปมากันเยอะด้วยแล้วก็ มีเรื่องของติดชายทะเล มีการไปมาหาสู่กันพอสมควรเนี่ยมีภาพรวมของ ผู้ว่าเขาคุยกันยังไงและมีเห็นมหาดไทยก็จะมีศบคส่วนหน้าที่จะไปประสานจังหวัดต่างๆได้คุยกันยังไงครับ
ผมให้ได้มอบให้ผู้ตรวจเขตสุขภาพสาธารณสุขนะครับที่ไปทำหน้าที่อยู่ที่ระยองตอนนี้ให้
อืม ครับ อืม
ประสานกับข้อมูลกับชลบุรี
อืม
รวมทั้งการขอ ศักยภาพของทหารเรือในแง่ของโรงพยาบาล
ครับ
สนามด้วยนะครับแล้วก็ผมมอบให้ที่ปรึกษาผมซึ่งเป็นอดีตผอ.โรงพยาบาลชลบุรีได้ประสานงานกันกับผู้ตรวจเพื่อจะได้
ครับ อืม ครับ
เชื่อมโยงแต่ระดับผู้ว่าเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะประสานงานกันแต่ระดับสาธารณสุขของจังหวัดแต่ละจังหวัดนี้เราคุยกันอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงนี้ก็ต้อง
อืม
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์วันนี้พรุ่งนี้นะครับว่าถ้ามันมีความเข้มข้นเนี่ยก็ต้องตั้งด่านเพื่อสกัดกั้นการเดินทางเพื่อ
อืม
ให้เดินทางให้น้อยที่สุดนะครับเหมือนแล้วผมก็จะรณรงค์เรื่องว่าขอให้อยู่บ้านก่อน
อืม อืมอืม
ครับใครจะไปต่างจังหวัดก็ต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้อง
อืม
ก็ยื่นความจำนงไปที่
อืม
จังหวัดแล้วเราจะได้ คัดกรองแล้วเราจะได้ทราบว่าเขาเป็นใครที่จะออกไปที่ไหนอย่างไร
อืมครับ มีท่านผู้ที่ฟังเราอยู่ท่านหนึ่งน่าจะเป็นอาจารย์สอนหนังสือบอกว่าถ้าผมจะเดินทางไปบ้านฉาง
ครับ
ระยองเพื่อไปสอนหนังสือต้องเตรียมการอะไรบ้างเอกสารอะไรต้องมีไหมใครจะเข้าไประยองต้องมี เอกสารตรวจโควิดมาหรือเปล่าหรือยังไง ตอนนี้นะ
ขณะนี้ยังนะครับถ้าท่านไม่ได้มาจากพื้นที่ที่ อย่างเช่นสมุทรสาคร
อืม อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปที่จังหวัดระยองได้โดยเฉพาะอำเภอบ้านฉางไม่ได้เป็นเขตควบคุมพิเศษนะครับ
ได้ อืม ครับ
ก็สามารถเดินทางมาได้เพียงแต่ว่า
อืม อืม
ก็ขอให้ท่านได้ป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ได้ติดตามข้อมูลนะครับว่าไทม์ไลน์ของ
อืม
ของผู้ที่ติดเชื้อที่ทั้งหมดที่เรา แสดงออกมาเนี่ยมี ความเสี่ยงในบุคคลและก็ความเสี่ยงในสถานที่ยังไงนะครับอันนี้
อืม อืมอืม
คือก็ต้องเรียนว่าจริงๆมันไม่ได้ติดกันง่ายๆครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็การเดินทางเข้ามาก็ยังทำได้แล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแค่นั้นเองครับ
อืม อืม ครับที่ว่าต้องประสานกับจังหวัดอื่นๆเพราะว่าเข้าไประยองอาจจะได้แต่ออกจากระยองไปอีกจังหวัดหนึ่งอาจจะต้องกักตัว14วันหรือเปล่าบางจังหวัดเขามีมาตรการนี้คุณมาจากสมุทรสาครมาจากระยองเนี่ยจะต้องกักตัว14วันหรือเปล่าตอนนี้มีการประสานกันในระดับสบคระดับกระทรวงยังไง
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับแต่ว่าผมคิดว่า
ยัง อืม
จะมีข้อเสนอจากคณะชุดหนึ่งเนี่ยเสนอไปยังรัฐบาลนะครับ
อืมอืม
เรื่องที่จะจำกัดการออกนอกเคหสถานเรื่อง
ครับ
เวลา 4 ทุ่มหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็
อืมอืมอืม
เป็นข้อเสนอของคณะอาจารย์
อืม
ที่พูดคุยกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นต้องคอยฟังครับว่าทางศบคจะมีประกาศพรกฉุกเฉินอะไรยังไง
อืม อืม ใช่
และถึงขั้นนั้นเนี่ยก็ค่อยไปดูว่า
อืม
ในแต่ละจังหวัดจะมีการกักตัวอะไรยังไงแบบไหนนะครับก็จะกลับไปสู่สภาวะ
อืม อืม อืม
ช่วงมีนาเมษาอีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs> ใช่ ใช่ก็อาจจะเรียกว่าระลอกสองหรือว่าเป็นระบาดครั้งใหม่ก็ตาม มันก็คือความภัยคุกคามเท่ากัน
ครับ
มีคนอยากรู้ถามมาว่าแล้วจะจัดการกับเจ้าของบ่อนยังไงครับ มีรู้ชื่อรู้เสียงหลงจู้คนนั้นคนนี้ด้วยรู้หมดเลยนะจะทำยังไงกระทรวงสาธารณสุขจะทำยังไง
ครับ สาธารณสุขเราย้ายหมอได้ครับเราย้ายผอ.โรงพยาบาลได้
<laughs> แต่ว่า
ครับแต่ว่า
เออ
เราก็ชี้ข้อมูลให้แล้วครับก็เป็นหน้าที่ใครก็ขอให้ทำหน้าที่ให้เข้มข้นเด็ดขาดผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ครับ อืม อืม ครับ
เราคงไม่ได้ วันนี้เราต้องหยุดโรคให้ได้ก่อนนะครับ
ครับอืม
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยใครมีหน้าที่อะไรก็ต้องทำให้ได้แล้ว
อืม อืม
ผมก็อึดอัดมานานว่าการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็คือการควบคุมโรคติดต่อเนี่ย
ครับ
บ่อนเนี่ย
อืม
มันมีความเสี่ยงที่3ปัจจัยที่คนเป็นแหล่งแพร่ระบาดเชื้อได้ง่ายมากเพราะว่ามีคนไปรวมกันจำนวนมาก
ครับ ครับ
สถานที่มันก็แออัดแล้วก็สามารถ
อืม
เป็นพูดง่ายมันระบบระบายอากาศมันไม่ได้ทำ
อืม ครับ
ไว้สำหรับเป็นห้องความดันติดลบมันสามารถที่จะฟุ้งกระจายอยู่ในห้องนั้นได้
อืม ครับ
สามนะครับคนที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคงจะไม่ได้มี
อืม อืม
การป้องกันตัวเอง 100% เพราะฉะนั้น
ครับ
แน่นอนที่สุดมันเป็นสถานที่เสี่ยงที่อาจจะมีการแพร่ระบาดเชื้อได้เพราะฉะนั้น
อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมีเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็ควรจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับบ้านเมืองจะได้สู้กับโควิดได้
อืม ครับ อืมครับก็มีการย้ายวันนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีประภัสเดชเกติพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วอันนี้เขาถือว่าทำแต่ว่าแค่ย้ายตำรวจมันไม่น่าจะแปลว่ามันจัดการเรื่องบ่อนได้นะครับ
ผมก็ยังไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับ
<laughs> คุณสาธิตนอกจากเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยยังเป็นสสนะฉะนั้นมีสิทธินะที่จะเรียกร้องเรื่องนี้ว่าจัดการยังไง ปัญหานี้
ติดตามจดหมายเปิดผนึกของผมฮะ
อ๋อมีเหรอ
กำลังจะเสร็จ
เหรอครับอ๋อกำลังจะมีจดหมายเปิดผนึกจากคุณสาธิตปิตุเตชะสสจังหวัดระยองนะครับ <laughs> ครับ เออ มีการเปิดเผยอะไรเป็นข้อมูลใหม่ไหมในจดหมายเปิดผนึก
ก็เดี๋ยวจะเผยแพร่เร็วๆนี้ครับท่านสุทธิชัยครับ
ติดตามนะ โอเคติดตามท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตนะครับผมก็เชื่อว่าท่านอึดอัด พอสมควรในฐานะที่อยู่เป็นคนระยองเป็นสสมาหลายยุคหลายสมัยนะครับก็น่าจะรู้แหละเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกของจังหวัดนี้เป็นอย่างไร อย่างที่บอกเขารู้กันทั้งเมืองถ้าบอกว่าสสไม่รู้ก็คงจะแปลกพอสมควรฉะนั้นรอจดหมายเปิดผนึกของคุณสาธิตนะครับตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับคุณสาธิตครับสวัสดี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 ครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณสุทธิชัยครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.